หนึ่งเคล็ดลับความสวยความงามมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันโมโคเซ่แบบนี้ค่ะที่เป็นทั้งครีมกันแดดที่เป็นทั้งคอนซีลเลอร์เป็นทั้งรองพื้นใช่ไหมแล้วก็เป็นครีมบำรุง
สำหรับคนที่โดนแดดนานๆเนี่ยก็จะทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยไม่แดงนะคะ จากแสงแดดได้ด้วยนะคะ
ไม่มันไม่เหนอะหนะเหมือนครีมกันแดดทั่วไปตามท้องตลาดที่ใส่ผสมน้ำมัน
ผิวมันนิ่มมากอะมัน smooth มากอะมันแบบหายไปเลยอะ
ทำให้ผิวหน้าเราแลดูกระจ่างใสนะคะ แล้วก็สดชื่นตลอดวัน
แล้วก็ใครที่ใช้แล้วติดอกติดใจอย่าลืมนะ บอกต่อเพื่อนๆด้วย เพื่อนๆเนี่ยจะได้สวยๆเหมือนเรานะจ๊ะ
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับโมโคเซ่ Concealer Sunscreen ตัวนี้ค่ะ
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร 0846132424 หรือ www.mokose.com
ไม่เลยค่ะ
เหมือนประมาณว่าแบบซีนสองซีนก็หมดแล้วจากเมื่อก่อนที่แบบผ่านไป10 ซีนเรายังโอเคอยู่
ร้อนอะไรอย่างเงี้ย ว่า
อะไรบ่นหมายถึงบ่นอะไรเอ่ย
เหมือนแบบเริ่มแบบเหนื่อยร้อนเออจากที่เมื่อก่อนเรา
ร้อนแบบขอพักก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่เคยขอพักค่ะถ่ายตลอดค่ะวันหนึ่งก็วางคิวบู๊หลายซีนไม่เคย
เหมือนลุยกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อาจจะมีร้อนบ้างใครบ้างร้อนเราจะไม่พูดว่าร้อน
มันก็เลยเหมือนมี
เกสถ่ายกลางแดดแบบแดดแบบเปรี้ยงเลยค่ะที่ป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ธรรมดา
มันก็เลยเหมือนมีปัญหาเรื่องคิวออกมากับละครเรื่องหนึ่งว่าแบบว่าถ่ายไม่เสร็จสักทีเพราะว่าแบบคิวไม่พร้อมแบบเดี๋ยวเราร้อนเดี๋ยวเราไม่พร้อม
อันนั้นอาจจะเป็นเหตุผลของคนอื่นนะคะแต่สำหรับตัวเกรซไม่มีอะไรเลยเกรซก็ให้คิวปกติ
พอมันมีข่าวนี้มาคนก็มองว่าเราเหมือนเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อน
เออจากก่อน
อ๋อไม่หรอกค่ะเกรซเป็นอย่างนี้ของเกรซมาตั้งนานแล้วไม่เคยเปลี่ยนค่ะ
คิดจะหาตัวคนพูดไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะเกรซว่ามันเป็นข่าวที่แบบพูดกันเล่นๆหรือลอยๆอะไรได้ค่ะเกรซไม่ได้คิดมากกับข่าวอะไรพวกนี้เพราะว่ามันก็มีเข้ามาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซีเรียสไหมกับข่าวแบบนี้ที่ออกมาอะไรอย่างเงี้ย
มันทำให้เราเสียไหมคะ
ทำให้เราแบบ
คนน่าจะรู้นะคะว่าเกรซเนี่ยละครลุยๆเกรซผ่านมาเยอะเกรซผ่านอะไรมาเยอะมากค่ะอันหลองเอยแล้วก็ของพี่กู๊ดคอลิเซียมค่ายที่ว่าโหดๆเนี่ยเกรซผ่านมาหมดแล้วไม่มีอะไรที่เกรซจะกลัวแล้วค่ะ
พอมีข่าวมาอย่างงี้กลัวทางผู้ใหญ่เข้าใจผิดไหมว่าแบบเรา
ไม่หรอกค่ะไม่กลัวหรอกค่ะเพราะว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเราทำงานได้เราได้ ทำงานแบบในลักษณะลุยๆอะไรอย่างนี้มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
แต่มีอารมณ์แบบงองแงบ้างไหมคะเหนื่อย
ไม่มีหรอกค่ะมันก็จะมีแบบเป็นอารมณ์บ่นแบบเออร้อนเนอะวันนี้อากาศร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับใครๆทั่วไปที่อากาศร้อนถ่ายละครก็ขึ้น Instagram แต่หมายถึงของเกรซไม่ได้ขึ้นแต่หมายถึงว่าคนอื่นก็มีลักษณะเดียวกันเพราะถ่ายละครมันร้อนจริงๆทุกคนทำงานในออฟฟิศอาจจะไม่รู้ว่าแบบอยู่กองถ่ายนะมันร้อนจริงๆแล้วเราไปป่าอย่างเงี้ยค่ะแล้วแดดก็เปรี้ยงมากเลย
ยืนยันว่าเราไม่เรื่องเยอะเนาะ
นั่นแหละค่ะ ไม่ได้เรื่องเยอะค่ะเกรซว่ามันเป็นเรื่องปกติของการที่เราจะแบบบอกว่าร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่มีว่าพักไม่เคยค่ะไม่มีแน่นอนถ้ามีออกมายืนยันได้เลยเพราะว่าไม่เคยพักกองไม่เคยแบบว่าร้อนไม่ไหวอะไรเงี้ยไม่มี
โอเคจ้า
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว